สวัสดีค่ะแอดเองค่ะ อ่ะนะคะ ก็ บรรยากาศนะคะฝนตกแล้วนะคะ เมื่อกี้ ช่างใหญ่ก็เพิ่ง ซื้อผลไม้มานะคะ มาถึงปุ๊บนะคะฝนก็ตกเลยนะคะ ก็เมื่อวานนี้ฝนก็ตกนะวันนี้ก็ตกอีกนะคะ ฝนตกมาแล้วค่ะทุกคน สดชื่นสดชื่นนะคะ ก็ถือว่าแรงอยู่นะคะ โอ้ตกแรงอยู่หลบฝนก่อนหลบฝนก่อน ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้ ดีใจมากเลยนะคะ ต้นไม้จะได้มีน้ำแล้ว ถือว่าวันนี้เป็นวันพักผ่อนอีกหนึ่งวันนะคะ องค์ปู่บอกว่าพักผ่อนเถอะลูกหลานเอ้ย เหนื่อยมาหลายวันแล้ว พักผ่อนหน่อย องค์ปู่ก็อยากเล่นน้ำด้วยนะคะ ต้นไม้ก็จะได้มีน้ำนะคะ สดชื่น ดีใจมากๆเลยนะ เวลาฝนตกนะคะ เราก็จะเห็นความสดชื่นนะคะ ของต้นไม้ได้มีน้ำนะคะ ตกมาแรงๆเลยค่ะ ท่านเทวดาทั้งหลาย ท่านเทวดาจ๋า ตกมาแรงๆเลยค่ะ แอดเอ็นก็อยู่ในศาลานะคะทุกคน พอดีมาหลบฝน เห็นไหมก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเราได้มาหลบฝน นั่งอยู่ที่ศาลาค่ะ นี่นะคะ ก็สดชื่นนะคะ เย็นสบายนะคะ วันนี้ถือว่าได้พักผ่อนนะคะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ FC เนาะ นะ เป็นกำลังใจให้กับช่างใหญ่กับคุณนายแปลงผักด้วยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ติดต่อได้ในที่ไหนคะ ก็ติดต่อได้ที่แอดมินนะคะ หรือใครที่มีเบอร์โทรแอดแอนนะคะ ก็ติดต่อแอดแอนได้นะคะ ไลน์แอดแอนนะคะ ก็ติดต่อมาสั่งซื้อกันนะ เพราะว่ารายได้ทุกอย่างนะคะ จากการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะนำมาพัฒนาลานองค์พระปู่นะ ตรงนี้นะคะ ให้แบบมีความ สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ฝนเริ่มโปรยๆแล้ว สดชื่นนะ องค์พระปู่ ได้เล่นน้ำแล้วนะคะ ฝนหยุดตกแล้วนะคะ ทุกคน หยุดแล้วนะคะ ตกแป๊บเดียวนะคะ เสียงฝนก็เงียบไปแล้ว นี่นะคะ เงียบไปแล้วเสียงฝนนะคะ ระหว่างที่ฝนหยุดตกแล้วนะ ตอนนี้ก็จะตกมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ ครึ้มอีกแล้วนะ บรรยากาศนี้นะคะ ทุกคน นะคะ นี่นะคะ FC นี่ทุกคนก็ได้มานั่งเล่นตรงนี้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศเย็นสดชื่นนะคะ ลมเย็นสบาย โอ้ น้องหมานี่ชื่ออะไรนะ ป้าดา อันนี้น้องหมาชื่ออะไร ชูก้าบอก
เยลลี่ก็ไม่ใช่
มีชูก้ามีเยลลี่
ชูก้า
มีปากเป๊นะฮะ บ่าวนุไปทำอะไรเนาะบ่าวนุ อ้าวบ่าวนุนะเอาโห วันนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะ เย็นสบายสดชื่นนะคะก็เมื่อกี้ก็มีแสงแดดมาแล้วก็ ครึ้มมาอีกแล้วนะตอนนี้ อันนี้ก็เป็นชั่วโมงพักนะของพวกเรานะ ทีมงานนะ พี่ๆนะ ส่วนทีมลุงก็ทำงานไปนะคะ วันนี้ช่างใหญ่ยังไม่ได้พาทำงานอะไรนะทุกคนเนาะ นะก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนนะคะฝนเพิ่งหยุดตกนะ เหมือนฝนจะมาอีกแล้วนะคะตอนนี้ อันนี้ก็มานั่งโอ้นะ นี่นะบรรยากาศนะ FC บรรยากาศเราอยู่ที่ศาลาการ ฝนก็หยุดไปสักพักหนึ่ง อันนี้ทีมพี่ๆหน้าตาคนหน้าตาดีนะฮะ ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ FC นะ TP Coffee TP Coco TP Skin นะคะ แอด ID Line ได้นะคะที่แอดมินนะคะสั่งซื้อได้ใครที่มี Line แอดนะคะก็ติดต่อสินค้าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างใหญ่คุณนายแปลงผักด้วยนะคะ เนี่ยตั้งแต่ย้ายศาลามาอยู่ตรงนี้นะทุกคนก็ มีความสุขนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะบ่าย 2จ่าเอ็มก็น่าจะเดินทางกลับแล้วนะคะทุกคน เพราะวันจันทร์น่าจะทำงานแล้วนะคะ นู่นนะคะ พักผ่อนค่ะพักผ่อนนะคะเป็นช่วงที่พักผ่อน นะเพราะว่าช่างใหญ่ยังไม่พาทำงานอะไรเลยนะคะวันนี้ เพราะเมื่อวานนี้ก็พาลุยปลูกต้นไม้นะคะเป็นรั้วนะคะข้างๆบ้านช่างใหญ่เนาะ สวยงามมากค่ะ แล้ววันนี้ก็ฝนตกด้วยนะคะไม่ต้องรดอีกนะคะ <laughs> กินโลดกินโลด
โม่ไปนี่ หวานหมดเนาะ
หวานอร่อย
หวานและแซ่บอยู่
หวานอร่อยและเย็นๆ
ไปซ้าย
<laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ